สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวทีมราศีเมษนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปของคนราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม จะเป็นเอ่อ Tarot and Stars นะคะ คือแม่หมอจะมาอัปเดตดวงดาวให้เพื่อนๆทราบด้วย แล้วก็ดูไพ่ Tarot ด้วยนะคะ เมษคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็จัดว่าเป็นคนธาตุไฟนะคะ เอ่อ เราดูแบบลัคนาได้นะคะ เวลาอัปเดตดวงดาวเนี่ย ถ้าเรารู้ลัคนาเนี่ยมันจะแม่นยำที่สุดนะ ลัคนากับดาวอาทิตย์หรือว่าราศีนะคะ เอ่อ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูประกอบกันได้นะคะ อันนี้เป็นดวงทั่วไป เอ่อ เดือนนี้นะ ดาว ดาวประจำตัวของคนราศีเมษอ่ะ คือดาวอังคารนะคะ เขาจะเริ่มเข้าสู่โหมดถอยหลังนะคะ เวลาที่ดาวประจำตัวโหมดถอยหลังหมายความว่าโคจร โคจรพักนะคะ จริงๆดาวมันไม่มีถอยหลังหรอก แต่มุมมองที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ามันจะเหมือนภาพเสมือน มันเหมือนดาวย้อนน่ะนะคะ เวลาที่ดาวประจำตัวถอยหลังอ่ะ เออ มัน มันจะบอกว่า พลังของเราเนอะ มันอาจจะ drop ลง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ความมั่นใจหรือ เซนส์ เกี่ยวกับ identity เกี่ยวกับตัวตนของเราเนี่ย เอ่อ อย่างที่เราเคยเป็น เคยมีเป็นปกติสุขของเราเนี่ย มันอาจจะลดลงนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราถอยหลังเนี่ย อยากจะให้ใจเย็นๆนิดนึง โดยเฉพาะคนราศีเมษเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะคะ แล้วก็อย่าแพนิค อย่าตกใจ อย่าไปคาดว่าทุกอย่างจะต้องเลวร้ายแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ วันที่สองกันยายนต้นเดือนเนี่ยเกิดฟูลมูนในเรือนที่สิบสองของเพื่อนๆนะคะ เรือนสิบสองเป็นเรือนที่พูดถึง เอ่อ จิตใจเบื้องลึกจิตวิญญาณนะคะ เอ่อ เรื่อง เรื่องภาวะในใจของเรา เอ่อ ความคิดความรู้สึกนึกคิดหรือเรื่อง mental health นะ เรื่องสุขภาพจิต สุขภาพ เอ่อ จิตใจของเรานะคะ เมื่อเกิด ฟูลมูน ต้นเดือนเนี่ยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาคนราศีเมษอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักผ่อนเยียวยาจิตใจผ่อนคลาย ปล่อยให้เราอาจจะคร่ำเคร่งเคร่งเครียดมานานนะคะ ต้นเดือนเนี่ยเป็น เป็น เป็นฤกษ์ที่ดีที่เราจะโอเคหันมาหันมา เอ่อ ดูแลตัวเองบ้างนะคะ อย่าไปบู๊ อย่าไปคร่ำเคร่งกับการที่ออกไปแก้ปัญหา มันไม่มีใคร มันคือทุกคนมันต้องมีเวลาพักอะนะคะ แล้วก็วันที่หกนะคะ กันยายนนะ ดาวพุธ ดาวพุธจะเข้าไปสู่เรือนคู่ครองของคุณนะคะ คือราศีตุลเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เหมือนกับว่า อืม คนราศีโดยเฉพาะพวกลัคนาเมษนะคะ อาจจะมีโอกาสนะ เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาได้นะ มีคนเข้ามาเจอคนใหม่ๆเข้ามาได้ อาจจะมาเจอกันผ่านการทำงาน ผ่านการติดต่อ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าอย่างนี้ได้ และประจวบเหมาะกับวันที่เจ็ดกันยายนนะ ดาวศุกร์ก็เข้าไปลอยอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเดือนที่ห้า มันหมายถึงโอกาสทางความรักนะ โรแมนต์ เข้ามาได้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะ เอ่อ ลองดูนะคะ ถือว่ามีเรื่องอะไรให้รอดูละกันใน ใน ในเดือนนี้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมี เอ่อกำลังจะทำโปรเจกต์ทำงานร่วมหุ้นหรือว่าไม่ใช่ร่วมหุ้นเหมือนกับว่ามีอะไรทำร่วมกับผู้อื่นเนี่ยมีการเป็น partnership เรือนที่เจ็ดเรือนคู่ครองหมายถึง partnership เรื่อง business เรื่องโครงการต่างๆนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะมันมีอะไรสนุกสนุกให้ทำแหละนะคะเอ่อแต่ว่าเอ่อเรือนการงานของเราเนี่ยดาวพฤหัสกับเสาร์เนี่ยตั้งแต่สิบสามกันยายนจะเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งอะไรที่เคยติดขัด เอ่อเสาร์เนี่ยต้องรอปลายปลายเดือนกันยายนนะถึงจะเดินหน้านะคะแต่พลูโตยังถอยหลังอยู่ในเรือนที่สิบของคุณเช่นเดียวกันเรือนที่สิบปีนี้จะบอกว่าคนราศีเมษอะเรื่องการงานจะหนักหน่วงเป็นพิเศษมันมันมันมีอุปสรรคปัญหาที่แบบต้องเรียกว่าเมเจอร์เลยนะใหญ่แต่ถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ยคุณแบบว่าคุณจะแบบแม่หมอชอบพูดนะแบบว่าเหมือนกับคุณจะดังอะหมายความว่าถ้าผ่านไปได้ปุ๊บเราจะกลายเป็นคนที่มีประสบการณ์เราจะกลายเป็นคนที่แบบว่าอีกเลเวลหนึ่งนะคะแต่ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยยากกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานใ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 นปีนี้มากเลยก็ก็ได้นะคะและดาวมันถอยหลังกันอุตลุดเลยนะคะก็ความเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมันหมายความว่า เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยน strategy ของเรานะคะเพื่อรองรับอะไรต่างๆที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ยคนราศีเมษจะหงุดหงิดใช่ไหมคะถ้าเรารู้สึกควบคุมไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้แพ้บ้างเราจะต้องเรียนรู้ที่ยอมอยู่ back seat นะคะยอมให้เอ่อยอมอะไรบ้างเพื่อที่จะได้อะไรที่มันยั่งยืนมามากกว่านั้นนะคะเอ่อกลางเดือนไปแล้วสิบเจ็ดกันยายนก็จะมี New Moon ในเรือนที่หกของคุณนะคะในเรื่องสุขภาพนะสุขภาพแล้วก็การดูแลตัวเองนะคะเอ่อที่เนี่ยมันมันอาจจะให้คุณเนี่ยคุณต้องเริ่มปรับนิสัยอะไรบางอย่างนะคะดูแลสุขภาพร่างกายอาหารการกินไดเอทของคุณให้ให้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมาะกับการเริ่มต้นทำงานการวางแผนอย่างรอบคอบละเอียดมากขึ้นใช้เวลากับมันมากขึ้นนะคะที่เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ <laughs> คนราศีเมษนะคะไพ่คุณเนี่ยขึ้นมาสามดาบเลยนะคะแม่หมอก็เลยรู้ไงว่าคุณเนี่ยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับว่าเดือนนี้นะคะมันมีเรื่องมันมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดนะคะคุณเห็นไพ่แบบนี้แบบอาจจะรู้สึกตกใจโอ้โหดาบเยอะไปหมดเลยและสิบดาบอีก มีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดมีเรื่องทำให้คุณกังวลใจนะคะมันเป็นเรื่องเงินก็ได้นะเรื่องเงินหรือเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพของเราก็ได้ด้วยนะคะเอ่อจริงๆแม่หมอไม่ไม่ได้อยากจะทักคนเรื่องสุขภาพมากเท่าไหร่อะเปิดไปก่อนนะคะ อืม เดือนนี้ใช้สิบใบ โอเค โอเค ไม่ ไม่มีอะไร ร้ายแรง คือถ้าเป็นเรื่องสุขภาพแม่หมอคิดว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำนะ สำหรับหลายๆคน คุณอาจจะมีการผ่าตัด อาจจะมีการต้องฟื้นตัวอะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีความกังวลที่ ที่แบบคุณกลัว ไพ่คุณเหมือนกับว่าคุณกลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดี มีความกังวลอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ แต่ว่าสุขภาพของคุณจริงๆอ่ะเนี่ย ได้ The Star นะคะ มัน ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นนะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวล ถ้าตอนนี้ใครป่วยอยู่จริงๆอะค่ะ ค่อยๆฟื้นฟูขึ้น แล้วก็อย่าไปกังวลว่า เอ้ย มันหายช้า มัน มันเรื้อรัง มันกลัวนู่นกลัวนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำใจสบายๆ ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ อยู่ในพื้นที่ บ้านของเราทำให้มันสะอาด อยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดโปร่งโล่งสบาย มีความชิล อยู่ใกล้ธรรมชาติแบบเนี้ย จะดี เดี๋ยวคุณก็ลุกขึ้นมาเดินเหิน แบบคุณก็จะมีพลังขึ้นมา เอ่อ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้มันดาวอังคารถอยหลังมันวีคอะ ดาวประจำตัวมันถอยหลังมันก็วีคเนอะ เพราะฉะนั้นเน้นการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของเรานะคะ เอิ่ม เห็นว่า พูดถึงเรื่องการงานการเงินก่อนแล้วกันนะคะ การงานเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคนะคะ มีความเครียดอะไรอยู่เยอะนะคะ เอ่อ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าคุณยังรักษา มัน มันยังพอแก้ไขไปได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ให้การ เอ่อ สนับสนุน เขาแบ็คคุณเต็มที่นะคะ แม่หมอคิดว่าไม่ ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วง มัน มัน มันผ่านไปได้เพียงแต่ตัวคุณน่ะ มันเริ่มมีความ pessimistic เริ่มมีความคิดลบแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันดีๆได้พักนึง เดี๋ยวมันต้องแย่อีกแน่เลย ประมาณนี้ เออ จริงๆไพ่คุณน่ะ มันเหมือนเป็น mixed feeling นะ เหมือนกับว่า พอคุณเห็นสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วอ่ะ คุณก็เริ่มมีความหวังว่า โอเค อะไรที่คุณตั้งใจทำไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะราบรื่น มันจะได้ ได้เป็นปกติสุขเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็มีความกลัวอยู่เสมอว่าแบบมันจะมีเรื่อง มี มีเรื่องราวอะไรเข้ามาแบบนี้นะคะ เอิ่ม สำหรับคุณแม่หมอคิดว่าการงาน การงานทั่วๆไปเนี่ย มัน มันยังแก้ไขปัญหาไปได้ละกันนะคะ ที่ผ่านมาก็มีคนสนับสนุน support แล้วก็ช่วยเหลือคุณ คุณได้อย่างตลอดแบบนี้นะคะ เอิ่ม อืม ขอพูดถึงเรื่องการเงินนิดนึง การเงินเหรอ เจ็ดแปด การเงินเนี่ยอาจจะคือ คือมันเห็นแบบนี้นะคะว่า เอิ่ม จะมีเรื่องเหมือนค่าใช้จ่ายบางอย่างเข้ามาอย่างกระทันหัน หรือเงินที่เราต้องเสียไปเป็นเงินก้อนเป็นได้หลายอย่างนะ ไปจ่ายค่าประกันอย่างนี้ก็เสียว่าเสียตังค์ละแบบเนี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วไพ่การเงินมันเหมือนกับว่า เออ มันยังมี มันยังพอมีให้เก็บอยู่บ้าง เพียงแต่คุณกังวลว่าขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายรายจ่ายมันออกไปเยอะแบบนี้นะคะ เก็เลยมีความกังวลว่าแบบเซ็งๆอ่ะมันเหมือนทำให้บรรยากาศเหมือนว่าเออเงินก็ต้องเสียนู่นนี่นั่นแต่ในในภาวะเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ยังพอพอมีอยู่ได้นะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอจะพูดแบบนี้นะคะคนโสดเนี่ยที่โสดเนี่ย เอ่อ แม่หมอเห็นคุณอาจจะนึกถึงใครบางคนที่คุณให้ความสำคัญกับเขานะคะอาจจะเป็นคนธาตุดินมีดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในธาตุดินแบบนี้ได้นะคะราศีพฤษภก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ คนเนี้ยเขามีแฟนแล้วอ่ะเขามีคู่แล้วนะคะ เขามีคู่แล้วในนี่กรณีหนึ่งนะคะมันก็เลยทำให้ภาวะ ปัจจุบันของคุณเนี่ยมันคุณรู้สึกอกหักทั้งๆที่ยังไม่ได้แบบไปคบกับเขาเลยทั้งเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคู่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการพูดคุยการที่ว่าจะให้เราไปสานต่อหรืออะไรมันย่อมไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะอันนี้สำหรับคนโสดนะคะคนโสดก็ยังแบบยังรู้สึกเหงาๆอ้างว้างแต่ตัวคุณรู้อยู่แล้วว่าเราไปชอบคนที่บางทีเขามีแฟนแล้วนะคะเอ่ออันเนี้ยจะบอกว่าให้เรา เขาเรียกว่าอืมให้เรา move on อะให้เรา move on ไปอย่าไปสนใจอะไรมากเพราะว่าจริงๆแล้วคนคนราศีเมษนะเดือนนี้อืมไพ่สี่เจ็ดแต่นะคุณมีโอกาสจะเจอคนอย่างกระทันหันนะ เจอคนเข้ามาอย่างกระทันหันเป็นยังไงนะได้ตั้งคิงเหรียญนะดีด้วยนะคะคือเหมือนมีพร้อมอะไรประมาณเนี้ยนะคะมีแบบดีอ่ะมันดูมันดูแบบ ดูมั่นคงอะค่ะดูมั่นคงเนาะเอ่อ ดูมั่นคงแต่ว่าคนคนนี้นะคะถ้าเจอแล้วเนี่ยเขาอาจจะ อาจจะยัง เขาจะไม่ได้แสดงทีท่าอะไรเท่าไหร่นะเหมือนไม่ได้แสดงทีท่าอะไรเท่าไหร่ให้ให้เราเห็นนะคะเราก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรนะคะจริงๆมีโอกาสจะเจอนะเนี่ยรู้สึกอะ <laughs> รู้สึกว่าจะเจอแต่ว่าระยะเวลาที่จะพิสูจน์ความรักหรือการสานต่อเนี่ยต้องดูกันไปอีกทีนะคะไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันได้ไพ่ราชาไอ้อัศวินไม้นะคะมันเหมือนกับว่าเออมันเป็นมันเป็น passion เป็นคนที่เข้ามานะคะจริงๆมันไม่ถึงกับว่าอายุน้อยมากกว่าเรามากแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยมากกว่าคุณได้นะมันได้ไพ่อัศวินอัศวินไม้นะคะแต่แต่ความรักครั้งนี้หรือโอกาสทางความรักเข้าเข้ามาครั้งนี้นะคะยังต้องดูไปก่อนเพราะจริงๆแม่หมอเห็นว่าเขาก็มีเรื่องอื่นๆที่เขาต้องทำอาจจะยังไม่ใช่เป็นอันดับหนึ่งของเขาแต่มีโอกาสทางความรักเข้ามาละกันนะคะสำหรับใครหลายๆคน ทีนี้นะคะสำหรับคนที่มี relationship มีแฟนมีคู่แล้วเนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็จะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของ ปากเสียงการทะเลาะกันได้นะคะ อืม หรือคนค่อยคนคบอยู่อ่ะ การทะเลาะกันมันให้ให้ระวังเรื่องนั้นได้นะคะ คือเขาอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจหรือใส่ใจหรือ take care เรามากเท่าไหร่ มันก็จะมีความหึงหวง ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของการแบบงอแงต่อกันอย่างเงี้ย ไพ่ตำแหน่งคู่มันเป็นไพ่ของการเอ่อของ conflict ความขัดแย้งทะเลาะกันแบบนี้นะคะ ก็เอ่อถามว่าเออมันยังพอเยียวยาได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังพอได้คือห่างๆกันบ้าง คือบางทีแบบถ้าถ้า conflict มันเยอะเนี่ย คุณอาจจะไปทำอะไรอื่นๆของคุณก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกัน แบบนี้จะดีกว่านะคะ ถ้าเป็นกรณีของคนที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอคิดว่ามันมันคุยกันไปก่อนนะคะ อย่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังไพ่มันยังเป็นธาตุไฟที่ยังไปไปมามาอยู่เนาะเอาล่ะ นี้มาดูไพ่เอ่อความรักกัน Healing Family Issues นะคะไพ่ความรักของคุณ มันบอกว่าเอ่อปัจจัยในเรื่องของครอบครัว ปัญหาครอบครัว ปมลึกๆฝังในใจอย่างเงี้ยนะคะ จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับคนราศีเมษนะคะ ไพ่ strength strength คือความเข้มแข็งนะคะไหนดูไพ่ดาวจันทร์หน่อย เดือนนี้ Look at the bigger picture นะคะ คือให้เราเห็นภาพใหญ่มองภาพรวมภาพใหญ่มากขึ้น อย่าไปโฟกัส คือคุณอาจจะเจอเรื่องราวอะไรหนักๆมา แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นต้องแย่ขนาดเสนอไปนะคะ เราเรามองปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับว่าปัญหาเหล่านี้เข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อมเราเข้ามาให้เราแก้เข้ามาทำให้เรามีความเข้มแข็งเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะไพ่ Strength แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองระยะยาวแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยธนูด้วยนะคะเนี่ยแม่หมอว่ามันจะมีอะไรเด็ดๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักหรือการมีมีโลกทัศน์มีการเดินทางมี journey ใหม่ๆเนี่ยรอคุณอยู่นะคะ อดทนนิดนึงในในช่วงนี้แบบนี้นะคะ คนราศีเมษอ่ะเอ่อหลายคนในที่นี้นะคะ เหมือนกับว่าครอบครัวประสบการณ์ครอบครัวของเราอาจจะแบบไม่ได้เอ่ออาจจะมีเรื่องราวยากลำบากมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณอะ craving หรือว่ามองหาคุณอยากให้เจอคนดีๆ ครอบครัวที่ดีแบบนี้นะคะ มันเป็นเหมือนเหมือนแผลในใจของเราเหมือนสิ่งที่เราอยากจะให้มาเติมเต็มนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเอ่อ journey นี้เวลานี้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาในการเอ่อค้นหาคนที่ใช่จริงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แม่หมอมีความรู้สึกว่าสำหรับคนราศีเมษหลายๆคนนะ คนที่ใช่ของคุณกำลังจะมาเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นให้พยายามให้กำลังใจตัวเองแล้วคิดบวกนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเจอคนนั้นเร็วๆ โชคดีค่ะทุกคน